สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับ กับบริการ service นาฬิกาทุกแบรนด์จากทาง Modify Watch Company Limited นะครับ ซึ่งวันนี้เราอยู่กับนาฬิการะดับตำนานนะครับ Jaeger-LeCoultre ในรุ่น REVERSO Duetto ในรหัส Reference Q334848J นะครับ จะเล่าประวัติความเป็นมาคร่าวๆ เกี่ยวกับนาฬิกา REVERSO นะครับ นาฬิกา REVERSO ถือกำเนิดมาจากกีฬาโปโลนะครับทำให้นาฬิกานั้นสามารถพลิกกลับด้านได้นะครับ เพื่อจะป้องกันกระจกไม่ให้แตกระหว่างการแข่งขันนะครับ ในปี 1930 นะครับ หลังจากนั้นก็เป็น iconic ของแบรนด์มาโดยตลอดนะครับ ก็เป็นสัญลักษณ์ของแบรนด์ว่านาฬิกา REVERSO นั้นจะพลิกกลับอีกด้านหนึ่งได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นหน้าปัด guilloché หรือว่าเป็นนาฬิกาที่เป็น tourbillon นะครับ ก็โด่งดังมากๆเลยนะครับสำหรับนาฬิกาแบรนด์ Jaeger-LeCoultre นะครับ และวันนี้เราอยู่กับนาฬิกาเรือนจริงนะครับ ที่ลูกค้าส่งมาขัดลบรอยตัวเรือนนะครับ ลบรอยขนแมวขัดตัวเรือนนะครับ ให้ไม่มีรอยขีดข่วนนะครับ ก่อนที่จะส่งไปทำการขึ้นแบบ 3D Template นะครับ แล้วก็ติดฟิล์มกันรอยนาฬิกานะครับ เพื่อที่จะรักษานาฬิกาของท่านนะครับ ไม่ให้เกิดริ้วรอยหลังจากการใช้งานนะครับ นาฬิกาเรือนนี้มีหน้าปัด 2 ด้านนะครับ ทั้งหน้าเป็น guilloché แล้วก็เป็นหน้า Blue Dial นะครับ อันนี้ก็จะเป็นขั้นตอนการขัดตัวเรือน และขัดตัวเรือนเสร็จแล้วเราก็นำมาล้างด้วยน้ำยานะครับ เพื่อจะทำความสะอาดน้ำยาขัดตัวเรือน นั้นเราก็ส่งไปทำการขึ้นฟิล์มนะครับ คือการส่งไปขึ้นแบบ 3D Template ฟิล์มกันรอยนะครับ จนได้แบบ template ที่มีขนาด template เป๊ะต่อชิ้นส่วนนั้นๆนะครับ แล้วก็ส่งกลับมานะครับ ติดฟิล์มเรียบร้อย พร้อมส่งงานกลับถึงมือลูกค้าแล้วนะครับ แล้วก็ถ้าหากท่านใดนะครับ สนใจบริการ service นาฬิกาทุกแบรนด์จากทาง Modify Watch Company Limited นะครับ ไม่ว่าจะเป็นการ service นาฬิกานะครับ ล้างเครื่อง Overhaul หรือว่าการขัดตัวเรือนนาฬิกานะครับ service เต็มรูปแบบนะครับที่ Modify Watch Company Limited นะครับ นอกจากนั้นเรายังมีบริการติดฟิล์มกันรอยนาฬิกาทุกแบรนด์จากทาง Modify Watch Company Limited นะครับ แล้วก็ถ้าหากสนใจที่จะใช้บริการกับทาง Modify Watch Company Limited นะครับ สามารถส่งงานนาฬิกาของท่านมาทำได้ที่ Facebook Fanpage Modify Watch Company Limited แล้วก็อีกช่องทางคือช่องทางเว็บไซต์ www.modify-watch.com นะครับ หรือสามารถนำนาฬิกาของท่านนะครับ เดินทางมา service ด้วยตัวเองนะครับ พิกัดร้านอยู่ถนนยานนาวาตัดใหม่พระราม 3 นะครับ เราจะมีคลิปดีๆอย่างนี้ลงทุกวันพร้อมกับเล่าประวัติศาสตร์นาฬิกาที่ service ให้ทุกท่านฟังนะครับ ขอบพระคุณทุกท่านที่รับชมคลิปสำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ